เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า ทำ pattern ติดฟิล์มกันรอยสาย Jubilee เนี่ยทำยากหรือเปล่า อ่ะ เรือนนี้เป็น Datejust เท่าไหร่สามหกมิลทำยากไหม
สามหกครับ ยากครับ เพราะว่าข้อมันไม่เท่ากันครับ
อืม ก็คือตัวนี้คือเรา
แล้วก็
draft ขึ้นมาใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ขนาดของสาย
ขนาดของทรายครับ
อันนี้ดูไม่เข้าใจหรอก มาดูในคอม อ่ะ เราก็ปุ๊บแล้วเราขึ้นในคอม ใช่ป่ะ นี่คือการขยายการลดสเกลตามคอมพิวเตอร์ ถูกป่ะ ตามสเกล
ครับตามสเกลจริงที่เราก็ได้มา
ขึ้น กดหน่อย กด อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ตั้งแต่แถวที่เจ็ดลงมาเนี่ย ขนาดเท่ากันถูกป่ะ
ถ้าเท่ากันครับ
แปดขึ้นไปเนี่ยไม่เท่าแต่วิธีการทำก็คือว่าใช้คอมพิวเตอร์ในการขยายสเกล
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช้เราเลือกขยาย
แล้วสายฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่ากัน
เท่ากันครับ
อ่า โอเค จบ และนี่ก็คือติดแล้ว ดูไม่ออกครับ
ยากครับ เพราะว่า
มันเล็กอ่ะ
ข้อมันเล็กครับ มันต้องได้พับข้อแล้วค่อยติด ครับอย่างนี้
เออ มันไม่ค่อยได้ติดอ่ะ
ไล่ติดทีละข้อครับ
คือถ้าถามเราอ่ะ ว่าดูออกหรือเปล่า ผมมาดูไม่ออก แต่เดี๋ยวถามลูกค้า ว่าลูกค้าดูออกหรือเปล่า
เพราะว่าติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ
ติดฟิล์มเรียบร้อย
ไม่เป็นรอยแน่นอน ค่ะ
ดูแทบไม่ออกถ้าไม่ถ้าไม่ได้สังเกตตรงขอบ อันนี้ก็คือใช้งานได้ตามปกติไม่น่าจะ เป็นรอยอะไรอันนี้คือทุกข้อคือติดหมดเลยใช่ไหม
ติดหมดเลยค่ะทั้งห้าแถวแล้วก็ทุกข้อเลยค่ะ
โอเค
ใช่
ได้
อันนี้คือความยากของ Jubilee ครับ
ครับ
ใช่ครับ มันจะเล็กมาก แต่ว่าต้องบอกตรงๆนะครับว่า Jubilee เนี่ยมันมีโอกาสที่จะหลุดง่ายกว่าเพราะว่า
นะครับ ชิ้นมันเล็ก
ชิ้นงานเขาเล็กมาก มันจะหลุดในช่วงที่เราล้วงกระเป๋าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
แต่ถ้าเกิดหลุดก็คือเอาเข้ามาได้เลย
นำเข้ามาได้เลยค่ะ
เอาเข้ามาได้ครับ เอาเข้ามาได้ครับ
ใช้เวลาน่าจะไม่นานนะถ้าเกิดแบบเป็น
ใช่ค่ะจะไม่นานเท่ากับเท่ากับติดตั้งวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าก็ถ่ายรูปจุดที่ต้องการ service เข้ามาให้หนูดูก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูประเมินเวลาให้ค่ะ
แปลว่าเคยได้ยินที่ว่าติดฟิล์มแล้วมันจะไม่สวยป่ะครับ
จะได้ยินครับ
จริงอย่างที่เขาว่ากันป่ะครับ
ดูแทบไม่รู้เลยครับ
ใช่ผมว่าดูไม่ออกครับ บางทีอะผมแกล้งลูกค้าว่าผมยังไม่ได้ติดให้นะครับ ลูกค้าก็ดูไม่ออกว่ายังไม่ได้ติด
เยี่ยมครับ
ค่ะ เหมือนได้นาฬิกาใหม่เลย ใหม่แล้วใหม่ไปอีก
ใหม่แล้วไม่ แต่ว่าอ๋อมันก็จะ รอยนิ้วมือมันก็ตาม
ก็จะมีรอยนิ้วมือแต่ว่าเดี๋ยวทางร้านมีผ้าแถมไปให้ค่ะ ใช้ผ้านี้เช็ดทำความสะอาดได้เลยค่ะ อันนี้คุณมาถึงหลีกเลี่ยงการใช้งานไปก่อนสักประมาณสามวันนะคะ
ออก
อาจจะเก็บใส่กล่องกลับไปถึงบ้านก่อนนะคะ อันนี้ลองได้ค่ะ ลองได้แต่ว่าถ้าใช้งานจริงๆ แนะนำให้เป็นหลังสามวันหลังการติดตั้งไปแล้วค่อยใช้งานค่ะ เพราะว่าเขายังจะมีพวกคราบน้ำเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างค่ะ เนื่องจากช่างเขาใช้สเปรย์น้ำด้วยในการติดตั้งค่ะ แล้วก็เพื่อให้ตัวฟิล์มเขาเซ็ตตัวได้ดีก่อนนะคะ
อืม
เราเก็บให้ก่อนแล้วกันนะคะ
โอเค ถือว่าพอใจแล้วครับพี่ถือว่าโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ